เตียงแบบนี้ไม่เคยเห็นนะครับในเลโชเน่นี่ก็คือที่เคยเห็นปัจจุบันก็มีแต่เตียงคนไข้ที่มันปรับขึ้นปรับลงได้ แต่ว่าพอลองหาจริงๆ ก็เพิ่งเคยเห็นตัวนี้แหละที่มีฟังก์ชันที่เราอยากได้พอดี คือเป็นทั้งเตียงผู้ป่วยแล้วก็เป็นรถเข็นไฟฟ้าได้ คนไข้ไม่ต้องเคลื่อนย้ายตัวเองจากเตียงไปที่นั่ง เราต้องการให้ผู้สูงอายุที่บ้านเนี่ยเคลื่อนที่น้อยที่สุด เพราะว่าท่านมีปัญหาว่าไม่อยากให้ท่านกระทบกระเทือนเยอะ ก็เลยเลือกตัวเตียงเรโชเน่เนี่ยแหละครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดี แล้วก็ดูแล้วเตียงอื่นไม่มีฟังก์ชันที่น่าสนใจอันนี้ ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับที่เลือกเตียงอันนี้นะครับ เพราะว่าเป็นเตียงที่มีมาตรฐานมาจากประเทศญี่ปุ่นของ Panasonic ทำให้มั่นใจได้ว่าน่าจะเป็นเตียงที่มีคุณภาพที่ดี ก็คิดว่ามาดูที่ ALLWELL อ่ะแล้วก็เห็นเขามีการขายไปที่โรงพยาบาลใหญ่ๆ หลาย ๆ ที่แล้วก็เปิดมานาน หลังจากเราสั่งเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นาน ก็สามารถนำส่งได้เลย แล้วก็มีการสาธิตด้วย แล้วก็การขนส่งเนี่ยทำได้ดีมาก ถ้าในฐานะบุคลากรทางการแพทย์เราก็อยากให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ดังนั้นเตียงที่ดีก็ต้องเป็นเตียงที่มีระบบป้องกันแผลกดทับ สามารถมีการ ambulate เช่นการยกคนไข้ลุกขึ้นมานั่ง แล้วก็ถ้าให้ดีเนี่ยก็สามารถพาคนไข้ออกไปดูแลด้านนอก มีการแปลงเป็นรถเข็นไฟฟ้า หรือว่าสามารถส่งขึ้นรถเข็นไฟฟ้าได้อย่างง่าย ๆ ก็จะเป็นเตียงที่ดีมาก